เล่นไปก่อนเถอะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่จบใจเล่นใจใจร้อน
กูตกได้หมึกอ่ะไอ้เหี้ย
หลุด
โอ้โห
เขาไปไหน
เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไป
พันไปจักเปล่า
ไม่พันไม่พันลูกไก่
เอาไปพังกันเดิน
เอาสวิงมา ผมเคยมาลุงไก่ผมแม่งปล่อยทั้งวัน ปล่อยหมด ผมปล่อยเกลี้ยงเลยกี่ตัวผมไม่เอาเลย
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย
อินซีอีกแล้วคุย
โอ้ย
เอาอีกทีอะ
หมดหลอกเปล่า
ไม่หมดลุงไก่ ผม
หลอกเปล่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เกียร์ แล้วเราลองเก็บ กูเปลี่ยนแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจ๊ไปสามเดินคืนนี้เดี๋ยวเจ๊อีกนะ
มาแล้วครับ
อย่าใส่ลำนู่นน่ะ
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับปกติผมจะ
ใจลำเล็กแกแกหัวหัวที่ หัวที่หนักก็มัน
ปกติจะไปลำนี้ลำเล็กนะครับวันนี้มากันสี่คน
ไผ่ ไผ่งานเนี่ยมันไม่ไผ่งานเนี่ยต้องเชือกเนี่ยเออ มัดคู่เลยเนี่ยมัด
นะครับมากับเพื่อนสี่คน
เอออย่างนั้นแหละ มัดไป
เดี๋ยววันนี้จะไปจิกครับเหยื่อปลอมทั้งหมดเลย
งานเนี่ย
แล้วก็ต้องไปลุ้นกับบรรยากาศครับวันนี้ดู โอ้โหมาแบบ มามืดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อ้าวพักถอยแล้วพักถอยพักถอย
ว่าจะรอดไหมวันนี้
ที่มันอินซีอะ
ยี่โดนจนบัวลอยเลย ถ้าถ้าเวียนเข้ามาไกลเลยมากันเลยเลยอ่ะ
เดี๋ยวปลานี่นะเผื่อมันเป็นอินทรีมันอย่างนี้
เออ โดนอย่างนี้
โอ้ยลากไม่ทันเลยนี่
นะ
ตรงไหน
หนักไงหัวเรื่อง
หัวปลาเนี่ยนะ
เนี่ยเจ๊
มันจะเป็น
เอาลองดู
อย่างนี้มันก็กิน
แต่มันได้ก่อนตัวแรก
ถึงไม่น่ายังเหยื่อยังหนัก
ไม่ถึง
ตกน้ำทีใหญ่กว่าปลา
มันอยู่ตรงมันอยู่ตรงกองอันนี้น่ะ
นั่นเห็นไหมนะ
ใกล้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 
เห็นไหมน่ะ อยู่ที่เดิมเองน่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหัวมานะจะตีนะ
เนี่ยวันยาวๆแล้วไม่มีพันนะ ตีเหยื่อใช้อะไร โอ้ โจอินซี
ทันป่าวะน่ะ
ว่า อินซีป้องเนี่ย
น่าจะทันมั้ง
เยี่ยมไม่ยาวนะ ไอ้ผมแก้ให้ลุงลุงลุง
อินทรีกินก็เริ่มกินแล้วปลา
นี่ฮะอินซีฮะซีแวนนะซีป๊อกซีป๊อกไปอ่าช่างโจ้นะครับ
เนี่ยเนี่ยลูกฟ้าก็เยอะเนี่ยหางเนี่ยลูกฟ้า
ซีป๊อก มาครับลุงไก่
แก๊สก็รับไอ้รับพลาตีซี
อืมคมนักเหรอฟันอะคมนักเหรอ
Okay.
ตรงยาวเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
ว้ากัดหน่อยเดี๋ยวเลือดออก
อืมนี่ครับ อ่า นี่ครับอินซีแวน อันนี้ cast นะครับกิน cast พอดี เมื่อกี้ ตีไปแล้วก็ด้วนนะครับแล้วก็เลยว่าเออกันปลาฟันคมหน่อยก็เลยผูกสลิงไว้นะครับโดนอินซีป๊อกครับ ซีแวนครับ
Okay.
โอเคครับ
ภาพมันดับไปเอง
อืม เปลี่ยนมาเป็น cast อินซีมาครับ <laughs> ชายฝั่งทะเลตราดนะครับแถวลำกัดนะครับ cast อินซีน้ำประมาณห้าเมตร
ก็ได้เออ
ตอนนี้มันที่ขวานจริงอ่ะ ปกติตัวแล้วเปลี่ยนตัว
ก็ได้ไอ้เกยไอ้เกยก็รุ้นอีกไงเออ เราร้อยเนี่ย
เราไปลอย โดนแล้ว ลงปุ๊บโดนปั๊บ
มาละ
มาแล้วครับกระมงมาแล้ว
ตรงไหนตีป่ะตรงไหนเนี่ย
<laughs> เหยื่อปลาใหญ่ไม่กินเอาหย่องของเล็กมาแก้ อันนี้ใช้เหยื่อมาห้ากรัมนะครับของลุงไก่ โอเคครับเรียบร้อย โอ้ยกระมงโดน <laughs> กระมงครับช่วงนี้เล่นกระมงไปก่อน ได้มาประมาณสัก สามสี่ตัวแล้ว เวละ ตีคอมไว้เจไปหาละ
ปล่อยจมน้ำได้ป่ะ
เฮ้อมันมันคือบางทีลงไปมันก็กินเลยนะ อืม
เอาได้ไหมเอาหลุดนะ
ปลาเล็กยิ่งกินยากนี่เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปลาเล็กแล้วนะ
อะไรอะอะไรปลาใหญ่อะ มันจะวนเวียน เนี่ยโอ้โห เต็มเลย กลางน้ำกันเนี่ย แค่ถ้าแข็งแข็งก็คือลอยมาเลย
เหลือง
เหลืองเหลืองใหญ่
หางกิ่วหรือหางเหลืองอันเดียวกันไหมลุงไก่
วันนี้เลยหายไปไหนตกปลา
อืม มาโดนแล้วพี่โบ๊ทโดนแล้ว ตำแหน่งนั้นนี่หว่าไป
ขนาดนี้เลย
อุ้ยหลุดดิขนาดนี้มันยังหลุดแรงเกินอ่ะ
พี่โบ๊ทลากแรง
โอ้จะช้ามันเข้าเดี๋ยวสายไปโดน
ลุงไก่สายขยับเข้าสายไอสาวเรือขยับเข้าไปอีกได้ไหมครับ ให้ให้กลางเรืออยู่ตรงกลางร่องอ่ะ
แนวเสาตรงใต้แนวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสายสายพันธุ์
โดนแล้ว ไหนอะมงมงมาแล้วครับมงมาแล้ว มันกินกลางน้ำ
โอ้กินกลางร่องเลยเนี่ย
ครับผมนี่แหละมาแล้ว
ขยับไปหน่อย
กระมง อ่าหาปลากับข้าวครับ กระมงน้อยอ่านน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 
ตีออกอยู่นู่นแถวปลา
หาปลานี่ใช้เหยื่อประมาณ ห้า
น่าจะสาย
ห้ากรัมครับ สายหน้าอ่าสิบห้าปอนด์แล้วก็ พี ศูนย์จุดหก ไก่ผมฝากหน่อยนะครับ นี่ไง มันกินหมดนะพี่บอสตอนนี้อยู่มั่วหมด เห็นนะ อยู่มั่วหมดแล้วครับกระมงว้าว
โอ้ยหลุดหมดเลยทำไมวะเนี่ย สามตัวแล้วนะหลุดเนี่ย
ตามันใหญ่
อะไรวะ
มาแล้วโอ้ยโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเนี่ยเจ็บเนี่ยแต่ตัวไม่โตเว้ย
หรือเหยื่อกูเล็กไปวะ
ไม่หรอกมันก็กินดี
กินดี
มันไม่กินกับกูคนเดียวอ่ะ
ตอนนี้อากาศสามตัวหลุดสามตัวเนี่ย ตรงหลุดนี่แหละ แนวลากออก เออนั่นนะ
ได้ช่องนะแต่ว่าผมไม่ได้ปลา
ได้
ได้ช่องเดี๋ยวผมยังไม่ได้นี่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 ได้ช่อง
นั่นแหละบอกแล้วมันเป็นแนว
ได้ช่องแล้วมาแล้วได้ช่องแล้วมาแล้วได้ช่องแล้วมาแล้วมาแล้วกระมงลอย
หลุดอีกแค่สามตัวแล้วอะไรวะ
นี่นี่อ้ายอ้าย
อ้าว
ไม่ใช่แล้วไปไปที่เหยื่อผม
อะไรวะ
หลุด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 
ไปที่เหยื่อผมละ
ติด
เฮ้ย
ข่าวจานแล้วกินของก็
เอาเลยครับ
ลุงไก่กินเลยครับข้าวกินเลย เอาไหมพี่ทำไมเรือปัดมาทางนี้ครับ
อ่ะ
โดนแล้วโอ้ยกดกด กด
โดนยัง
โดนแล้วโดนแล้วแล้ว
อยู่ตรงนี้แหละต้องลงเลย
อยู่มาเลย
ยกเลยเจ เออ
ใต้คอด้วยอ่ะ
งัดจนงัดจนเก๋าหงายท้องอ่ะ มันเอาจนปลาหงายท้องอ่ะ เอ้ยทันพอดีทันพอดี <laughs> ตกเข้าไป อ่า
มาครับหนึ่งแต้
เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
ม
เหยื่อเหยื่อ นาโจ้ใช้เหยื่ออะไรครับนาโจ้
ทูเอ็น gigging รัวครับผมสีส้ม
อ่านี่กี่กรัมครับ
สิบกรัม
อ่าเหยื่อทูเอ็นสิบกรัมครับอังเกยสวยๆลุงไก่บอกยังไม่ทันดับเครื่องเลยอ่ะนาโจ้ขโมยตกไปแล้วอ่ะ มาแล้วครับอังเกยที่นาโจ้ตามหาวันนี้นะครับ
เออ
โดนแล้วนะครับ
วันนี้ถึงฝันแล้ว
โจฟิชชิ่งมา ลุงไก่ยังไม่ทันจอดเลย อันนี้ก็ขยับ อ่าจะถึงฝั่งแล้วครับเราเริ่มออกกองเทียมนะครับน้ำก็ประมาณสิบเมตรแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มาสัก สามสี่ โมงแล้ว นะครับ เมื่อกี้นาโจโดนไปทีนึง อังเกยเหยื่อสิบกรัมครับ
สิบกรัม
ครับผม เอ็มมาละ มาละ มาละมาละมาละ มาละมาละ
ที่เห็นกันตรงนี้
ใช่ใช่ มาละมาละแถวแถวแน่เจ
อยู่หลังหิน เดียวติดหินแล้วค่ะ
อืม มาละมาละมาละ
เอาครับ ไปดีแค่ได้ครับชั่วโมงนี้ครับ
อังเกยครับอังเกยยามเย็น อันนี้เป็นหินกระเด็นกระเด็นนะลุงไก่
หมายกองใหญ่เลย
เหรอ กองใหญ่เลย ไม่เด่นใช่ไหม
แผ่เป็นแผ่นใหญ่เลย
แล้ว มึงกี่กรัมแล้วก็
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดยังอยู่
มึงกี่กรัมก็
เดี๋ยว ทู เอ็น สิบกรัมครับ
ยี่สิบไม่ได้เหรอ
แล้วแต่ท่านนะฮะ ขอดูขอดูมิงเกยอยู่ กี่กัดละ เคาะตื้อๆไปเลยอะเจหนึ่งสอง เนี่ยเนี่ย นั่นไง
โอ้ยหมดใช้ที่อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปลงไปลงไปไหม เออ เคาะเคาะไปเนี่ยหน้าดินเนี่ยอยู่เนี่ย
น่ะโดนได้กล้อง คุย
ปลาเป่าอยู่
ไม่ใช่อะเหลืองเหลือง อันนี้เขาเรียกอะไรนะไก่
หรือปลาพิกุล
เหรอ
สองตัวชั้นแหละ
ดีกว่าอีโปงเหรอวะ แวว
เดี๋ยว
เออนี่ฮะ
อะไรปลานะ
ปานพูดถึงก็มาเลย มาแล้วครับ ทู เอ็น
โอ้ไม่เอา
จิกกิ้งรัวสิบกรัม คมอีหลี ไปมันเวียนตอนนี้แองเกยเนี่ยมันเวียนหามันเวียนหากินตอนนี้ อะไรอ่ะปานเปล่า ปานเนี่ยธนพรเนี่ยผมชอบไหม
เจอปลาใหญ่หมูหมูปลาดิ้น
อืม
ก็เอาไปย่าง
ก็เห็นตัวเล็กนี้แต่พ่อชอบกินนะ ไอ้เกย ไอ้เกย ไม่เกยก็ไอ้ปานอ่ะ
ไม่เคย
เกย ได้ครับลุงไก่ หาที่ยกก่อน <laughs> ขออนุญาตยกนะครับผมโอ้โห อืมอ่านะครับ ทู เอ็น จิกกิ้งรัวสิบกรัมครับ อันนี้เขาเรียกสีอะไรวะเนี่ย <laughs> สีอะไรไม่รู้ครับ โอเคครับปลดปลาก่อนอ่าอังเกยยามเย็นมาแล้วครับปลากับข้าว กับข้าวกับข้าวกับข้าว
Okay.
ฮะ
พี่โบ๊ทบอกว่าเหยื่อสามสิบกับน้ำ อุ้ย
หมดแรงเลยก่อน โอ้
<laughs> ปั่นหุ่นงัด ปานครับปานครับงัดกระเด็นเลยครับ
แพ้ไอ้โรตะไคร่น้ำ
แล้วตกที่ขวากล้องนู้นเพียบ
อืม
ลองโซ่เลยลองโซ่สิ หมดเพียบเลยขึ้นมาเต็มเลยปลาเนี่ย
สายบัวมาอีกแล้ว
โตเต็มเลย
โศกอยู่กระป๋องอ่ะ
ไหนไหนเดี๋ยวไปโซเอง
โศกอยู่กระป๋องอ่ะ
โค้งนี้เปล่า ไหนเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
มามามาใส่คันนี้เลยใส่
เล่นไปก่อนเถอะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่จบใจเล่นใจใจร้อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงเห็นเลย
สวนสวนสวน
กูตกได้หมึกอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เขาไปไหน
เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไป
พันไปจักเปล่า
ไม่พันไม่พันลูกไก่
เอาไปพังกันเดิน
เอาสวิงมา
หลบหน่อยเจเจหลบเจหลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักเองตักเองเดี๋ยวตักเองลบเลยลบกันลบกัน
ตกได้หมึกอ่ะ
เออมาข้างนี้แล้วมันก็จะเล่นอยู่ข้างนี้แหละ
เจไม่เอาหมึกขึ้นมาฮะ
แต่ผมเบรกไม่หนักอ่ะ
เออเออเล่นไปก็เล่นไปเถอะใจเย็นตืบ
แค่สลิงอ่อนไปตรงนี้ อ่อนนี้ป่ะอ่อนนี้ป่ะ
ซีแคสครับ มา
หัวยังไม่เงยยังไม่ต้องเอาไอ้หัวเงยได้ก่อน
โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ใหญ่ผมเห็นเลยมากินข้างเรือเลย
งับตรงนี้เลยใช่ไหมเมื่อกี้ตรง
ลุงไก่
ตรงนี้ตรงนี้เลยใช่ก็มัน
ไกลๆอ่ะ เออ
ยังยังยัง
ตีใกล้มันไล่เข้ามา
เออเออเออพันนี่นี่พันนี่ดีไปให้
ผมโดนผมก็โดนไกลๆเลย
เอา
เอาเลยมา
ไหนอะ
เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา
ผ่านโซเดอร์ไปหา
เอาเดี๋ยวไว้นะ
กล้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย้ายดีกว่าเว้ย
พันก่อนพันก่อน
ได้มาแล้วยัง
เฮ้ย
ไหนนะ พันรอบเดียว
เดี๋ยว
หมดแล้วนะหมดแล้ว
ลุงไก่เอางี้ดีกว่า
เออถือไว้
เดี๋ยวลุงไก่ตักนะ
เออเออเออ
ลุงไก่ตักนะ
เอา
เดี๋ยวครับ
ทางมัน
แอบต้องกดหน่อย
เอาหัวเลยมาเลย
มันเห็นมันเห็นยังไงวิ่งมาเข้าแล้ววิ่งเข้าแล้วเนี่ย
เอ้ย
พี่ใจนี้ยังกินอยู่ข้างนอกเหรอนะ
อยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้
ตามตามมาตามมา
นี่เขาเรียกว่าตกทั้งซาวเดอร์
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไร
ไหน gripper ไหน gripper
ตัวอะไรเกาะไม่รู้กล้อง
ไหน gripper ขีบอะ
เพื่อไปไหนแล้วเมื่อกี้
อย่าไปปล่อยของผมนะ
ถึงนึงหวะ
ไหนอยู่ไหน ผมให้ผมให้พี่โบ๊ทไปใส่ให้นะ
นี่แหละ
กว่าจะได้มาอย่าไปปล่อยของผมนะ
เก็บปากล่าง
สำเร็จแล้วครับตัวนี้ ก็รอกที่ใช้นะครับรอกที่ผมแคสก็จะเป็นอ่า Daiwa Exceler นะครับ แอล ที เบอร์ สามพัน นะครับคันที่ใช้เป็นคันแวนกะนะครับก็เป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับเวท อ่าหกขีดสิบสี่ครับ อ่าอันนี้อินซีช่วงประมาณสัก
นี่ไงไอ้แย่ไอ้ตีจอน
อินซีขาจอนะลุงไก่บอก
กล้องอยากได้ไงมาเลย
โอ้โห
ยกไม่ไหวเลยฮะ
หนักหนักหนักนี่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องยกครับเดี๋ยวผม
โอเคฮะ
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้โหเกลือไปที่เหงือกแล้วมันจะรุดไหมนะ
แล้วคิดดูว่าทำไมมีสลิงอ่ะทำไงเนี่ย
ซีนจะกระโดดยาวล่ะ
อืม
ผมไม่ไปนะเข้ามาใกล้แล้วนะ
เข้ามาละ
พอไปแน่
ไม่ลึกเนาะลุงไก่เนาะไม่มียอดสูงขนาดนี่เนาะ
ไม่มีอันเนี้ยอยู่หน้าดินนี่แหละ
อืม หัวติดไง
ไหลนี่เป็นตัว
เมื่อกี้ตูมแล้วอะ
เป็นตัวอย่างนี้
เพราะเพราะว่ามันล่าแล้วอะลุงไก่
เออ
เออคือมันล่าแล้วอะ เหลือแต่เราจะตีเจอมันเปล่า
โบ๊ทเอาให้ได้นะ
เออ
อุ้ย ซีป่ะน่ะ
กายเข้ามาอีกหน่อยแล้วเออ
อินซีไม่ใช่น่ะ
เออ
พี่โบ๊ทเอาดูไปไป
พันอย่าปล่อยปลายแล้วกัน
<laughs> เราอย่าเอาอย่า
พี่โบ๊ทโดนแซวเลยวันนี้ บ่อยอยู่คนเดียวอะ
แล้วแต่ครั้งไง
อืม วันไหนวันไหนจะปล่อยก็ปล่อยวันไหนไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อย
ผมเคยมาลุงไก่ผมแม่งปล่อยทั้งวัน ปล่อยหมด ผมปล่อยเกมกี่ตัวผมไม่เอาเลย
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ย
ตีอีกแล้วคุย
อุ้ย
อ๋ออีกทีนะ
หมดหลอกเปล่า
ไม่หมดลุงไก่ ผม
หลอกเปล่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูเปลี่ยนแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจ๊ไปสาวเดินคืนนี้เดี๋ยวเจ๊อีกอ่ะ
มาแล้วครับ ไม่กล้าปล่อยหมดเพราะว่า มันเหลือประมาณเจ็ดสิบเมตร
เดี๋ยวดูหางไงยายมันก็พัดหางไง
เดี๋ยวผมยกหางให้เอาลุงไก่เอา
พัดหาง เปล่าไม่ใช่มันจะไปวิ่งหาหาง
นี่ไงผมยกหางให้แล้ว
มันจะยกหางนั่นเออเดี๋ยว ลงก่อนงัดออกมางัดออกมาเอองัดบิดมาทางนี้
ตีไกลตีถึงพี่โบ๊ท
เออหามกลางมา
โอ้โหตื้อเว้ย
มันกินมันเห็นน่ะนะ
อยู่ไหนเนี่ยตัวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเพื่อนสายมันเจ็ดสิบเมตรไม่กล้าปล่อยหวานมาก
เปิดเปิดกล่องไว้เปล่าเปิดกล่องไว้เปล่า
เปิดครับ
ฮ่าฮ่า มันก็ปลากินติดกล่องอีก
เราให้
นู่นอีกตัว
เราเรา
อีกตัวอีกตัวอีก
พี่บดตีเลยพี่บดตีเลย
พี่โบ๊ทตีเลย
ตรงนี้น่าจะมีไซส์อยู่
อันนี้พื้นที่จำกัด
ออมฝามานี่เลยออม
มา
นะครับ
ฝาเนี่ย
แล้วมาแล้ว
อ้อมขวาอ้อมขวาอ้อมขวาเดี๋ยว
เออมายืนข้างฝาเลย
เดี๋ยวเก็บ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 ก่อน
ป้าจะมาทางฝาก่อน
เก็บไปก่อนเจ๊
อย่างเงี้ย เห็นละเปล่าเห็นละ
เฮ้ย แบนน่ะ
เห็นละ
พี่ตีแรงว่ะ
อุ้ย
ผมพี่ตีแรงว่าเอาตัวนี้ไปใส่ที่ผมใช้อันเดอร์กราวด์
เออถ่ายอ่าถ่ายดีๆ
ตีที่แรก แบบนี้มันยี่สิบเองอะ
ช่างมัน ก็มันขึ้นเหมือนไอ้ละขึ้น
เหมือนสลาครับลุงไก่
อืม
เฮ้ยโอ้โหได้ได้ตึงอยู่คนเดียวตึงเลย
อย่าอย่าเซ็งมาด้วยกันนี่อย่าเซ็ง
อย่าเซ็งงี้
นะครับดู
เรือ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 เอียง
ก็
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อย่าเซ็งงี้กดเรากดเดิมแยกใครตกอะไรได้ก็เอาหมดกลับหมดเลย
ครับ
สลัด สลัดครับสลัดสลัดสลัด
สละ ก็มันขึ้นเหมือนสละไอ้เกีย
ปลาฟาวพวกมันเนี่ยกูเนี่ย โอ้ยตัว
โอ้โหสไลด์ใหญ่นะครับ
โอ้โหท้องว่าแล้วไม่หนัก
นะครับปลาสลาครับ
อ่ะเดี๋ยวหัวจะร้อยนะลุงไก่นะ
เออ
เดี๋ยวหมุนอีกรอบ
เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบไฟรอบรอบ
โอ้เอาไปตู้ครับตู้ตู้ครับตู้
ไม่แช่งกันนี่
มันไม่ยอม
เดี๋ยวนะขอขอที่ขอที่
เออ โอ้ย หนักเว้ย
ไหนครับมาผมช่วยครับ
โอเค โอ้ตัวนี้มีสามกว่าเกือบสี่เนี่ยสี่เนี่ย ขอ gripper หน่อยจ้ะ
คิปเปอร์คิปเปอร์ อ้าว
อ่า ปลาสละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซูมลักษณะเอ้า
โอ้โหอ่ะ
เพื่อน
ร้านนี้แล้วกันนี่ครับ
โอเคครับปึ๊บนี่ครับ
อ่ะประมาณสักสี่สี่โลนะลุงไก่เนาะ
สี่โลได้ครับสี่โลได้ครับตัวนี้
อ่าสี่โลน่าจะได้ครับแคสนะครับ ยามเย็นโอเคเก็บปลากันครับ ครับผมตอนนี้ก็พวกเราตกมาทั้งวันแล้วนะครับกำลังจะขยับเข้าฝั่งเดี๋ยวลุงไก่บอกว่าจะแวะกองหินอ่า หน้าปากคลองที่เราวิ่งเข้าคลองกันอีกสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะโดนอะไรบ้างแต่โอกาสก็น้อยนะครับแต่เราก็ เพื่อเป็นทางผ่านเดี๋ยวลองดูครับ เพราะตอนนี้แสงก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ
หินมันกระจายกระจายอยู่ทั่ว ไอ้คลองใหญ่มันอยู่แถวเนี้ยแถวเรือเราเนี่ย
เกิดอะไรกูลบตาม ได้แล้วอ่ะ ห่วย ได้ไอ้สัตว์เอามันก่อนไอ้เหี้ยมาแล้วกูได้เชือกกูหาย
ตามหาไม่ใช่เหรอ
มา ไอ้เหี้ย
คุณตามหาอะไรแต่ผมตามหาอังเกยครับโอ้โห
มึงได้ไกลไอ้
โอ้โหอังเกยยามเย็นครับลุงไก่ยังยังรอด
เพื่อตามหา
อ้าวลุงไก่ไปแล้ว
อ้าวยะไอ้เกยอ้าว
เอา
หัวท้ายหัวท้ายเลยเนี่ย
เคยไปไหนอะ
ฮะ
หัวได้บาราคูด้า
กับผมแล้วเมื่อกี้ได้เกยไง โดนแล้วครับอังเกยอังเกยยามเย็น โดนแล้วครับ
นั่นไง
โอ้
โดนแล้วครับลุงไก่ลุงไก่ เฮ้ยเฮ้ยข่าวลือข่าวลือมันออกมา
ขาวล่วง
เนี่ยเนี่ยตรงนี้นี่หย่อนเลย
ขาวล่วงขาวล่วง
มึงได้กับข้าวอี เออสองแต้มเลย ขอคลิปหน่อยจ้า
อ้าวหมดเลยถังเลย
โอเคครับลุงไก่มือได้มือได้มือได้
โอ้ย
อืม
นี่พี่บดเอา
ตรงนี้ตรงนี้เอ็มหย่อนเลยทางเรือเนี่ย เนี่ยก่อนกลับบ้านนี่ลุงไก่ไม่แวะนี่อดเลยเนี่ย
ได้สองแล้ว
สองได้ไง ครับผมก็ นะครับชิปอ่า gigging แล้วก็ cast นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ โอ้โหเล่นซะเกือบมืดนะครับแต่ก็ยังพอมีกับข้าวแล้วก็มีผลงานอยู่บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยว น่าจะพอเห็นเนาะในถังแล้วกันเพราะว่ามืดแล้วไม่ได้เรียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมี สละไซโตเลยนะครับแล้วก็อินทรีอังเกย แล้วก็ เมื่อเมื่อกี้นะครับมาได้อังเกยอีกสองตัว นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอกลับเข้าฝั่งก่อนนะครับเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Kongla Fishing ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ มีปูดเดือ
เออเรามานับคนอีกคนละห้าไม้ดีกว่าเราจะไปแล้ว